สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับทางช่องเจ้ดำพารวยเนาะค่ะมือนี้เจดำสีมา เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเลขลับเจดำมาแล้วเด้อค่ะงวดที่แล้วหลุดไปค่ะเสียดายค่ะเนาะค่ะสำหรับเลขลับวงในเจ๊ดำนะคะงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้อีกแล้วเนาะค่ะเจดำก็โอดบ่ได้ก็ ลงให้อีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักกะตามคัดกะผ่านเด้อพี่น้องตัวเลขมีเขามีหลุดมีออกเนาะค่ะกะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับเลขลับวงในเจ๊ดำค่ะทางช่องกะเสนอไว้เนาะค่ะ กะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะตัวเลขกะพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องค่ะสามารถเป็นเพื่อนบ้านก็ได้ค่ะจะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้เนาะค่ะไปหลายประเทศก็ได้ค่ะกะจับเอา สำหรับแนวทางเนาะค่ะเลขลับวงใน งวดที่แล้วเสียดายค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลุดเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกมาแน่นอนการันตีมาแน่นอนค่ะ เพิ่นสิเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะเน้นให้ตัวใดสิย้ำให้ตัวใดค่ะลองไปติดตามเลขลับวงในเจดำเบิงเนาะค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ดำ
สวัสดีค่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ายุ่งขายของอยู่ด้วย
ค่ะ แม่นค่ะช่วงนี้ขายทุเรียนค่ะเทิงทำทำบ้านต่อเติมบ้านไปนำมันก็จะยุ่งยุ่งยากยากจักน้อยค่ะก็เลยบ่ได้ค่อยออกไปหาคลิป แต่กะมีกะจะมาเว้าให้ พ่อแม่พี่น้องฟังคือเก่าค่ะ แต่มื้อนี้ก็เลขลับวงในเพิ่นส่งมาให้เจดำแล้วเนาะค่ะส่งมาเมื่อเช้านี้เนาะ
ครับผมที่ได้
ค่ะ
ต่อเติมบ้านก็งวดที่แล้วที่เข้าเจ็ดหนึ่งงวดที่เข้าเจ็ดหนึ่งนะครับงวดที่แล้วก็หลุดไป
ค่ะ งวดเมื่อกี้นี่รูดไปเสียดายค่ะพี่น้องเดี๋ยวมางวดนี้เพิ่นกะการันตีให้เนาะค่ะมาแน่นอนค่ะสำหรับคนงบหน่อยกะอย่าพลาดค่ะสำหรับคนงบน้อยกะห้ามพลาดเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นกะเน้นมาให้พร้อมเรียบร้อยเนาะค่ะ และกะ ผู้ใดมักกะตาม บ่มักกะผ่านเนาะค่ะตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดมีออกตามที่เจ๊ดำบอกไว้นั่นล่ะค่ะเป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชคเท่านั้นเนาะค่ะเสนอเป็นแนวทางค่ะใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาเด้อพี่น้องค่ะส่วนเลขลับวงในนี่เพิ่นส่งมาให้งวดนี้เป็นงวดที่สามแล้วเนาะ
ใช่
ค่ะแต่กะหลุดไปงวดนึงพี่น้อง แต่งวดนี้เพิ่นกะการันตีให้เจ๊ดำอยู่ว่ามาแน่นอนค่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเพิ่นกะสิเน้นให้แล้วก็สิวงให้ สำหรับคนงบน้อยเนาะค่ะก็เอาตามที่เพิ่นเน้นให้ก็ได้ ถ้าผู้ใดงบหลายก็ เอาเบิดก็ได้ค่ะพี่น้องเห็นลอตเตอรี่ก็จับไว้เนาะค่ะ จะเป็นแนวทางของเพื่อนบ้านก็ได้เนาะแก
ใช่
แกบอกว่าเป็นแนวทางของเพื่อนบ้านก็ได้แล้วแต่คุณจะชอบเนาะค่ะสำหรับตัวที่เพิ่นเน้นมาให้ค่ะสามตัวนี้จะมีอยู่แค่ แค่หกหางสามตัวจะมีหกหางค่ะ เพิ่นก็วงไว้ให้แค่สามหางค่ะ ส่วนเลขไอ้สองตัวหกหางเหมือนกันค่ะ เพิ่นก็วงไว้ให้สามหางคือกันสำหรับคนงบหน่อยก็เอาตามที่ที่วงก็ได้ที่
ใช่จ้ะ
ใช่ที่ที่ที่เน้นให้ก็ได้
เดี๋ยว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายเขาจะเน้นให้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือให้
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ให้ไปหยิบหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับผม
ค่ะ
ทางที่เขาไลน์มาบอกพี่บ่าวนะครับ ตัวที่เขาวงพี่เมื่อเช้าพี่บ่าวก็ไปตลาดไปซื้อทุเรียนก็ในตลาดเมืองทองอุดรก็พี่บ่าวก็หยิบมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อยู่ในวงเนี้ยนะครับผม
ค่ะ ผู้ใดมักก็เลือกเอาเนาะ
อย่าง ใช่
ค่ะ
ลอตเตอรี่อย่างละใบสองใบเมื่อเช้าพี่บ่าวก็หยิบติดมาหมดแล้วนะครับ
แม่น
ตามตัวที่วงแดงๆเนี่ย
ค่ะแต่ผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะ
เพราะเขาเน้นว่างวดนี้ไม่พลาดแน่
ไม่พลาดแน่นอนค่ะงวดนี้เพิ่นเน้นมาให้เนาะค่ะว่ามาแน่นอนค่ะ ไม่พลาดแน่ค่ะ แต่ก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายเพิ่นจะย้ำมาตัวไหนอีก แต่ถ้าไม่ย้ำก็เจ๊ดำก็จะเอาลงให้อีกคือเก่าเพื่อว่าให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเอาเนาะค่ะ
ใช่
ตรงกันกับตำไอแหล่งไหนบ้าง ตรงกับสำนักใดเนาะค่ะ ค่ะก็เลือกเอาตามที่พี่น้องมักตัวใดเป็นตัวใดเนาะค่ะ แต่สำหรับไอ้ไอ้เนี่ยที่เขาวงไว้ให้เลขมันมีอยู่แค่หกหางเนาะสองตัวหกหางมันก็จะมีแปดศูนย์แปดสามแล้วก็เจ็ดแปดเนาะค่ะเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดค่ะ เลขสามตัวนี่เพิ่นส่วนมากของเพิ่นเลขสองตัวจะเป็นล่างเนาะพี่บ่าว ที่เขาเน้นไว้ให้ก็คือส่วนมากมันจะลงล่าง
ใช่ จะออกล่างแต่คือให้ซื้อไว้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ แต่กะเจ๊ดำก็ให้กันไว้เพื่อว่ามันขึ้นบนเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าของแกเลขลับเนี่ยส่วนมากจะลงข้างล่างค่ะ แต่สามตัวนี่ก็มักกะเอาบ่มักกะผ่านเนาะสามตัวแต่ส่วนมากของแกจะแตกสองตัวมากกว่า
ใช่
ค่ะสำหรับเลขเลขลับอาจจะเป็นบนเป็นล่างก็ได้ค่ะกันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามีลอตเตอรี่ก็จับไว้หาไว้ผู้ละใบสองใบค่ะ อันนี้เพิ่นปล่อยสำหรับเลขเลขลับเขาปล่อยมาก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนเลขสามตัวเพิ่นให้มาสองแปดสามสองเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็เก้าแปดสามค่ะ ส่วนเพิ่นสิเน้นให้อีกรอบหนึ่งคือโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เอามันใจกว่านี้ก่อน แล้วก็สิเน้นให้ว่าเน้นตัวไหนมากที่สุด ลงล่างอย่างเดียว เลขสองตัวจะลงล่างอย่างเดียวค่ะ แต่งวดนี้เพิ่นกะร้อยเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนเลขล่างเนาะค่ะสำหรับงบหน่อยกะอย่าพลาดค่ะสำหรับไอ เอฟ ซี ถามมารอเลขไงรับวงในเจ๊ดำกะเพิ่นเพิ่งส่งมาให้มื้อเช้านี้เนาะค่ะ เจ๊ดำก็มัวแต่ไปซื้อของกันอยู่
ครับ
ก็เลยยังไม่เอาลงค่ะก็ลงให้สายๆหน่อยนึง
เดี๋ยวก็ไปชมกันเลยนะครับผมกับ
ค่ะเดี๋ยวมาส้มตัวเลขกันเลยค่ะ พร้อมกันเลย เนี่ยค่ะ เพิ่นจะวงไว้ให้แปดสามแปดเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ ส่วนเลขสามตัวจะเป็นตัวนี้ที่วงไว้ให้
หนึ่งแปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปดสามนะครับผมใครชอบก็ตามนะครับผมกับตัวเลขลับวงในเจ๊ดำใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมถ้าใครเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เมื่อเช้าพี่บ่าวก็หยิบไว้แล้วนะครับอย่างละสองใบ
ค่ะ แม่นค่ะ
แปดสามสองใบแปดเจ็ดสองใบเก้าเจ็ดสองใบนะครับแนวทางลอตเตอรี่
ค่ะ
ก็หยิบไว้นะครับผมใครชอบก็ตามได้นะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเหมือนที่พี่บ่าวบอกนะครับ
ค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะก็เสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ใช่
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเจ๊ดำสิพาตามโค้งสุดท้ายให้อีกแน่นอนค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเลขลับรังสิตจะตามให้นะครับคลิปนี้คลิปที่แล้วก็มันหลุดไปพี่บ่าวก็ไม่อยากตามให้นะครับแต่คลิปนี้ก็มีอยู่นะครับเขาพี่บ่าวไลน์ไปหาเพื่อนพี่บ่าวแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะส่งมาให้นะครับเพื่อนพี่บ่าวบอกว่าอีกสักสองสามวันนะครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอดูกันเนาะ
รอดูว่าเลขอะไรนะครับผมถ้าชอบก็ตามได้นะครับผม
มันจะตรงกันไหม
ทีนี้ก็เอาเลขลับวงในเจ๊ดำไปก่อนนะครับผม
แมน ค่ะ สำหรับเลขลับวงในเจ๊ดำเนาะค่ะกายพลาดพี่น้องค่ะ มันก็ เน้นว่าลงล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเน้นให้อีกทีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เขาจะเน้นว่าสองตัวอาจจะออกล่างนะครับจะเป็นล่างครับเพราะว่าที่แล้วก็เป็นล่างวด
แมนแมนค่ะ
ครับผมวดเจ็ดหนึ่งนะครับผม
ค่ะ แต่กะบ่แน่เนาะค่ะ ส่วนตัวเจ๊ดำมักตัวนี้ค่ะเก้าเจ็ดเพราะว่าฝันเห็นยาเถ่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็นยาเถ่าเมื่อคืนนี้มาเนาะค่ะ นี่ เจ๊ดำชอบตัวนี้ค่ะ
เก้าเจ็ดเป็นพิเศษ
ค่ะ เป็นพิเศษค่ะ เจ๊ดำมากเพราะว่าฝันเห็นยาเถ่ามา บ่รู้ว่าสิไปไสแต่จะขึ้นรถไปนำเจ๊ดำก็ถือว่าอาจจะ เลขอาจจะเข้าแล้วเนาะค่ะ ถ้าฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ ฝันเห็นผู้เฒ่า
ครับผม
เมื่อคืนนี้ย่าเฒ่าค่ะ เพิ่นเป็นแม่ของพ่อเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ส่วนตัวเจ๊ดำชอบเก้าเจ็ด
สามตัวชอบตัวไหนครับเจ๊ดำ
สามตัวชอบสองเก้าเจ็ด
อ๋อครับผม
แมนค่ะ
แต่
มักสองเก้าเจ็ดมากกว่า
ครับผมแต่พี่บ่าวนี่ส่วนตัวพี่บ่าวนะพี่บ่าวมักแปดสามนะครับผม
มักบ่คือกันเนาะค่ะ
ครับผม แต่พี่บ่าวก็หยิบไว้แล้ว ลอตเตอรี่นะครับผมอย่างละสองใบตัวเลขที่วงไว้ใครชอบก็ตามได้นะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บ่าวกับเจ๊ดำนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ก็พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
ค่ะเดี๋ยวเจอกันโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเน้นตัวไหนเดี๋ยวเจ๊ดำจะมาเน้นให้อีกรอบนึงแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่บ่าว เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายให้นะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
ค่ะก็อย่าลืม ค่ะ สวัสดีค่ะ